แบบฝึกหัด 6.12 หน้า 26 ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 1 ค่ะ ก้องใช้แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมที่แต่ละด้านยาว 26 เซนติเมตร 34 เซนติเมตร และ 40 เซนติเมตร กลิ้งไปตามความกว้างของทางเดินในแนวตรงได้2รอบพอดี ทางเดินนี้กว้างกี่เมตร โจทย์บอกว่าก้องใช้รูปสามเหลี่ยมที่แต่ละด้านยาว 26 เซนติเมตร 34 เซนติเมตร 40 เซนติเมตร กลิ้งไปตามความกว้างของทางเดิน 2 รอบนะคะ ดังนั้นนะคะ ขั้นแรกเราจะต้องหาความยาวรอบรูปของแผ่นไม้นี้ก่อนนะคะ แล้วนำมาคูณด้วย 2 นะคะ เราก็จะทราบว่าทางเดินนี้กว้างกี่เมตรนะคะ วิธีทำนะคะ แผ่นไม้มีความยาวโดยรอบ 26 บวก 34 บวก 40 ได้เท่ากับ 100 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ กลิ้งไปตามความกว้างของทางเดินในแนวตรงได้2รอบพอดี แสดงว่าความกว้างของทางเดิน เท่ากับ 2 คูณ ความยาวโดยรอบของแผ่นไม้ เราก็จะได้ว่าทางเดินกว้าง 2 คูณ 100 เท่ากับ 200 เซนติเมตร แต่โจทย์ให้ตอบเป็นเมตรนะคะ เราทราบว่าเนื่องจาก 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร ดังนั้นทางเดินนี้กว้าง นำ 200 นะคะ หารด้วย 100 ได้เท่ากับ 2 เมตร คำตอบคือ 2 เมตรนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ชัยออกแบบชั้นวางของที่ประกอบด้วยไม้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซ้อนกัน 3 ชิ้นดังรูป โดยแต่ละชิ้นมีฐานยาว 0.4 เมตร ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 0.3 เมตร ชัยจะต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของนี้ยาวอย่างน้อยเท่าใด จากรูปนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 3 รูปนะคะ รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 วางซ้อนกันนะคะ โดยแต่ละชิ้นนะคะมีฐานยาว 0.4 เมตร และด้านประกอบมุมยอดนะคะ ยาวด้านละ 0.3 เมตร คือด้านนี้นะคะ ยาวด้านละ 0.3 เมตร โจทย์ถามว่าชัยจะต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของนี้ยาวอย่างน้อยเท่าใด นักเรียนจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 3 รูปนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม 1 รูป แล้วคูณด้วย 3 นะคะ วิธีทำค่ะ ชัยประกอบไม้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 1 ชิ้น ต้องใช้ไม้ยาวอย่างน้อย นำความยาวของ 3 ด้านนะคะ มาบวกกันนะคะ ซึ่งก็คือ 0.4 บวก 0.3 บวก 0.3 นะคะ เป็นความยาวรอบรูปนะคะ ได้เท่ากับ 1 เมตร ต่อไปนะคะ ประกอบไม้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 3 ชิ้น ต้องใช้ไม้ยาวอย่างน้อย ชิ้นเดียวใช้ 1 เมตรนะคะ ถ้า 3 ชิ้นก็นำ 3 คูณ 1 ได้เท่ากับ 3 เมตร ดังนั้นนะคะ ชัยต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของนี้ ยาวอย่างน้อย 3 เมตร คำตอบคือ 3 เมตรนะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ บอลปักเสา 3 ต้น ไม่ให้อยู่ในแนวเดียวกัน โดยต้นที่ 2 อยู่ห่างจากต้นแรก 3 วา ต้นที่ 3 อยู่ห่างจากต้นที่ 2 6 วา และห่างจากต้นแรก 10 วา ถ้าบอลนำเชือกยาว 70 วา ล้อมรอบเสาทั้ง 3 ต้นนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จะล้อมได้มากที่สุดกี่รอบ ลองวาดรูปดูนะคะ ถ้าเสาต้นแรกนะคะ คือต้นนี้นะคะ อยู่ห่างจากต้นที่ 2 5 วานะคะ ต้นที่ 2 นะคะ ห่างกัน 5 วานะคะ ต้นที่ 1 ต้นที่ 2 ต่อไปค่ะ ต้นที่ 3 อยู่ห่างจากต้นที่ 2 6 วา ต้นที่ 3 นะคะ อยู่ห่างจากต้นที่ 2 6 วานะคะ ตรงนี้นะคะ 6 วา และห่างจากต้นแรก 10 วา ตรงนี้นะคะเป็น 10 วา โจทย์ถามว่าถ้าบอลนำเชือกยาว 70 วา ล้อมรอบเสา 3 ต้นนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จะล้อมได้มากที่สุดกี่รอบ นำเชือกนะคะมาล้อมรอบ 3 ต้นนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ แล้วนำไปหาร 70 นะคะ วิธีทำค่ะ เมื่อนำเชือกล้อมรอบเสาทั้ง 3 ต้น 1 รอบ ต้องใช้เชือกยาว 5 บวก 6 บวก 10 ได้เท่ากับ 21 วา ต่อไปนะคะ บอลนำเชือกยาว 70 วา มาล้อมรอบเสาทั้ง 3 ต้น จะล้อมได้ นำ 70 นะคะ หารด้วย 21 70 หาร 21 2 คูณ 3 ได้ 6 นะคะ นำ 3 คูณ 21 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 2 ได้ 6 เป็น 63 70 ลบ 63 เหลือ 7 ดังนั้นล้อมได้ 3 รอบและเหลือเชือก 7 วานะคะ ได้ 3 รอบ และเหลือเชือก 7 วา ดังนั้นนะคะ เชือกยาว 70 วา ล้อมได้มากที่สุด 3 รอบ คำตอบคือ 3 รอบนะคะ